ใครที่กำลังมองหาหูฟัง In-Ear Gaming นะครับผมก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผม Truthear X Clinical Zero ที่ผมใส่อยู่นี่เลยนะครับ เสียงชัดเบสแน่น ผม search เจ็บอยู่บ้านใหญ่นี่ผมได้ยินตั้งแต่บ้านฟ้าครับผม แล้วก็ตัดเสียงรบกวนดีด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับจุกหูฟังนะครับ เลือกเปลี่ยนได้หลายขนาดนะครับ ตามไซส์รูหูของเราเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับที่มุมซ้ายล่าง เข้าไปจัดกันได้เลยครับผม ที่แบบเรามองอยู่รอบตัวเราตอนเนี้ยแล้วคิดว่าอีก10 ปีจะยังอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ iPhone ไอ้เหี้ยApple นี่ก็Apple ด้วย แต่ Apple มันก็ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยแต่มันก็คือ Apple อะนะ ชี้อะยกหลบเต็มๆฮะ ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย จัดพอร์ต5-6 ตัวพอเยอะมากแล้ว ไม่กูเขาโอ้โห คือมึงต้องเข้าใจว่าแบบว่าเงินของกูมันเป็นก้อนแบบใช้คำว่าก้อนใหญ่แล้วกัน ถ้ากูจัดพอร์ต5-6 ตัว ถ้า6ตัวนั้นมันลงเยอะมากเลยนะเว้ย มึง get ปะ คือมันเลยต้องลงหลายตัวเข้าใจปะเพราะว่า <laughs> ถ้าลงแค่5-6 ตัวมันจะเป็นก้อนแบบก้อนใหญ่มากอ่ะ แต่ไม่บอกนะว่าเท่าไหร่แต่คือมันจะเป็นก้อนใหญ่มากกูเลยลงแค่5-6 ตัวไม่ได้ เพิ่ม speed ซะหน่อย ตามไม่ทันสักทีสัตว์ 4.4 เนี่ย โอ้ยเฮียมันปั่นนรกแตกเลยว่ะน้องๆ ใครมันส่องกล้องกูวะ โอ้ยเฮียไม่โยก สวัสดีแล้วโต account นั้น มึงจะมีกี่ account กันเนี่ยไอ้สัส ทำไมกูไม่เข้าประตูวะ อ้าวประตูอยู่นี่ กูไม่เล่นสั้นนะกูจะเล่นแต่ยาวอย่างเดียวละขี้เกียจเล่นสั้นนะ กูขี้เกียจมานั่งดูทุกวันน่ะเก็ตปะ เสียเวลา จะได้มา stream ได้แบบอย่างสบายใจด้วย เก็ตไหม ควรช้อนไหมพี่ช่วงนี้ก็ควรนะ ต้องเลือกส่วนเรื่องจีนพลังงานนิวเคลียร์ไม่ต้องกังวลยังไงมหาอำนาจ กูเข้าใจว่ายังไงมันก็ต้องไอ้นี่หนุนของตัวเองใช่ไหมเข้าใจ get
Whatever you do, don't move.
คือไอ OKLO กับ UUU มันอยู่ใน section เดียวกันถูกปะ ถ้าโดนนี่คือกูโหดปะ โหดไปหน่อยไหลสัตว์ถ้าโดนอ่ะ คือมันส่องจากประตูไหนวะ
Don't go anywhere.
คือกูเล่นได้ไงไม่รู้นะนี่กูไม่ได้คิดเรื่องเกมเลยนะ <laughs> สมองตอนนี้คือไม่ได้ดูเรื่องไม่ได้สนใจเรื่องเกมเลยนะเว้ยเอาตรงๆป่ะสมองตอนนี้คือคิดเรื่อง ว่ากูจะช้อนหุ้นเท่าไหร่ดีกูเล่นแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนระบบ autopilot อะ สวัสดีครับผมเจนโทข้าวขาหมูอร่อยมากอร่อยอีกแล้วเหรอ มึงอร่อยทุกวันเลยนะ เล่นแบบ Muscle Memory จริง
Oh, you should cry for help.
ดูยังไงว่าหุ้นกำลังจะตก ดูถ้าดูกูรู้กูรวยไปแล้ว <laughs> ถ้ากูรู้ ตัวกูโอ้โหตอนนี้กูนอนตีพุงอ่ะไอสัตว์อยู่บนเรือยอชต์อ่ะไอสัตว์เจ็ดเรือยอชต์อ่ะกูบอกเลยกูอ่ะ กูเจ็ดเรือยอชต์แล้วถ้ากูรู้อ่ะ อุ้ยติด กูจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นจะลงไม่ลงฮัลโหล ไอ้เหี้ยถ้ากูรู้กูรวยไปแล้วอ๋อ มึงก็ไปตีสนิทกับไอ้ลูกทำอ่ะได้อยู่อันนั้นได้อยู่ ช่วงนี้ฮอตเหลือเกินบาลอนทรัมป์เย็ดแม่ขึ้นหน้าฟีดกูทุกวัน ทำเงิน new high รัวๆแม่เย็ด กูก็ทำได้ไอ้สัตว์ถ้าพ่อกูเป็นตัวนั้นทำอ่ะ คือกูอยากรู้แค่อย่างเดียวมันไม่ผิดกฎหมายเหรอวะ สวัสดีครับเชฟบอย ถ้าสมมติได้ปันผลปีละ500,000แล้วไม่พอ ไม่พอ ปีละ500,000น้อยไป ปีละ5 ล้านถึงจะพอ <laughs> ปีละ500,000ไม่พอต้องปีละ5 ล้าน ถ้าปีละ5 ล้านนี่น่าจะ ได้แล้ว อ่ะ ก็ เลี้ยงเด็กได้ทั้ง2 คนน่ะ พอ <laughs> ตัวตลกยัดไม้ให้ปลาขวดแล้วมึงจะเล่นตัวตลกทำไมล่ะบิ๊กก็เล่นตัวอื่นไหมล่ะฮัลโหล มันไม่สนุกมึงเชื่อกูดิ